รวมที่เที่ยวเกาะสีชังแบบ one day trip ที่ก๊อปไปมานะ ใครที่จะมารีบมานะ เพราะเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่ทะเลไทยเนี่ยสวยมากๆ เริ่มต้นนะครับเราจะเอารถมาจอดที่เกาะลอยศรีราชา ที่เกาะลอยนะครับสามารถจอดรถได้ฟรี ถ้าเจอจุดจอดตรงไหนเนี่ยก็สามารถจอดได้เลย หลังจากนั้นเดินไปที่เต็นท์สีน้ำเงินตรงนี้ครับจะมีจุดจำหน่ายตั๋วอยู่ ค่าโดยสารเรือเที่ยวละ หกสิบ บาท เรือจะเดินทางออกไปเกาะสีชังทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น เรือจะใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะถึงเกาะแล้วครับ บนเกาะเองเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์นำเที่ยว หรือจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเองก็ได้นะครับ โดยรถมอเตอร์ไซค์ที่เราเช่าเนี่ยจะเหมาเป็นแบบรายวัน สองร้อยห้าสิบ บาท ไม่ต้องเติมน้ำมัน feel แบบไปเช้าเย็นกลับสบายๆเลย จุดแรกที่เรามาแวะกันนะครับก็คือที่นี่ถ้ำทะลุ และเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเกาะสีชังเลยครับที่นี่ ทริปนี้ก็มาพร้อมกับกล้อง Canon EOS อาร์ แปด กล้องที่เขาว่าต่อให้เรามาคนเดียว ก็สามารถถ่ายวิดีโอที่smooth และ so good ได้ ฟังก์ชันแรกที่เราใช้เราชอบ นั่นก็คือ Auto เอ เอฟ Tracking ตัวกล้องเนี่ยจะช่วยเรื่องของระบบโฟกัส ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัตว์หรือว่ายานพาหนะ มั่นใจได้เลยว่าภาพที่ได้เนี่ยไม่หลุดโฟกัสแน่นอน จุดถัดไปติดกับถ้ำทะลุเลยครับ จะเป็นถ้ำที่มีแสงลอดผ่าน ตรงเนี้ยถ่ายรูปออกมาก็สวยเหมือนกันนะ หยิบกล้องแล้วไปกันต่อกับจุดถัดไป เป็นจุดไฮไลท์ของเกาะสีชัง แล้วก็อยู่ใกล้กับถ้ำทะลุเลยครับ จุดนี้คนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอคิวกันหน่อย เมื่อได้คิวแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเฟรมถ่ายรูปกันได้เลย อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เราชอบสำหรับกล้อง Canon EOS อาร์ แปด นะครับก็คือโหมด Auto Focus Detect Only โหมดนี้จะทำให้เราถ่ายคลิปได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการหลุดโฟกัส แม้ว่าเราจะเดินออกจากเฟรมไปแล้วเว้ยแก พอเราเดินกลับเข้ามาด้วยความฉลาดของกล้อง ก็จะล็อกโฟกัสไว้ที่เราทันที ตอบโจทย์คนที่ชอบเที่ยวคนเดียวสุดๆ เวลาที่เราถ่ายคลิปคนเดียวนะ เราจะต้อง mark จุดแล้วเราก็ต้องเข้าไปในเฟรม ซึ่งก็จะต้องมีการจัดท่าจัดทางต่างๆ แล้วด้วยฟังก์ชันเนี่ยครับมันทำให้เราเนี่ยไม่พลาดเรื่องการโฟกัสเลย เราสามารถกำหนด เอ เอฟ area ในตัวอย่างนี้เราใช้ Fixable Zone เอ เอฟ สอง ควบคู่กับการถ่ายคลิปแนวตั้ง พอตัวแบบไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่ายานพาหนะเข้าไปในบริเวณโซนที่เรากำหนดก็จะถูกเจ้าโฟกัสเนี่ยล็อกเอาไว้ทันทีเลย Next station กับจุดถัดไปครับที่นี่ช่องเขาขาดจุดแลนด์มาร์คที่มาถ่ายรูปเนี่ยเราว่าสวยมากๆเลยนะ และจุดสุดท้ายที่เราชอบมากๆในทริปนี้กับที่นี่ครับทุกคนหาดถ้ำพังวันที่เราไปในช่วงเดือนมีนานะโอ้โห ฟ้าสวยทะเลสวยมากๆ ที่นี่จะเป็นจุดที่คนเนี่ยมาทำกิจกรรมกันครับไม่ว่าจะพายคายักหรือว่าเล่นน้ำอย่างตัวเราเองเนี่ยยังขออนุญาตเล่นน้ำเลยนะทุกคนเพราะว่าน้ำมันใสมากจริงๆอดใจไม่ไหว แล้วก็ได้เวลากลับกันแล้วครับกับ one day trip ที่เกาะสีชัง รอบนี้ใช้งบประมาณไปประมาณ หกร้อยหกสิบ บาท เกาะสีชังเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกาะที่น่าเที่ยว แล้วถ้ามาคนเดียวเราแนะนำให้พก Canon EOS อาร์ แปด เพราะคุณจะได้วิดีโอ so good พร้อม มูฟ กับ EOS อาร์ แปด แน่นอน